สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับทันนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ AMD FidelityFX Super Resolution นะฮะ ว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะ มันดียังไงแล้วก็ทำงานยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะฮะ โอเค FSR นะครับ หรือมันก็คล้ายๆกับ ดี แอล เอส เอส ของทาง NVIDIA นะครับ ที่เราจะเรียกว่า Deep Learning Super Sampling นะครับ เป็นการสร้างภาพก็คือเดาอะเดาเม็ดสีเดาแบบเดาว่าบิตเนี้ยมันจะเป็นภาพสีอะไรนะฮะ ว่าเม็ดสีแต่ละเม็ดสีอะมันมันจะทำการเดาใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลนะฮะ สมมุติว่าเราเนี่ยเล่นอยู่ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Full เอช ดี นะฮะ คือถ้าเราเปิด Super Resolution เนี่ย มันก็จะมีความละเอียดที่สูงกว่าขึ้นไปก็เป็น ทู เค นะครับ ก็คือความละเอียดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ คือสิ่งที่ต่างจาก ดี แอล เอส เอส ของทาง NVIDIA ก็คือทาง NVIDIA เขามีชิปที่เอาไว้สำหรับประมวล ดี แอล เอส เอส โดยเฉพาะนะฮะ แต่ทาง AMD เนี่ยเขาก็ใช้ฮาร์ดแวร์ของเขาแหละประมวลผล แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันใช้ชิปเซ็ตตัวเก่าได้ไง ทั้ง อาร์ เอ็กซ์ แบบ สี่เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันหกร้อย อาร์ เอ็กซ์ หกพัน Super Resolution ของทาง AMD เนี่ย มันต้องทำงานกับนักพัฒนาเกมนะฮะ ก็คือมันเป็นซอฟต์แวร์นะฮะ ที่อยู่ในแต่ละเกมนะครับ ถ้าเกิดเกมนั้นมีเนี่ย ก็สามารถเปิดได้ ต่อไปนี่ก็เป็นตัวอย่างของเกมนะครับ ที่ทาง AMD ได้โชว์มาว่าถ้าเปิดออกมาเนี่ย มันก็มี frame rate ที่มากขึ้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า Super Resolution ที่ทาง AMD เขาบอกเนี่ย มันเป็นประมาณไหน โอ้ อันนี้ก็เป็นผลที่ อันนี้เป็นผลของเกมนะฮะ ก็คือจากเดิมเนี่ย มันก็ได้แค่ไม่กี่เฟรมนะครับ หกสิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับ จาก Godfall แล้วครับ ดูครับ Epic Preset นะฮะ เปิด Ray Tracing นะครับ การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ครับ เปิดที่ โฟร์ เค ครับ โห ดู frame rate ดิ โห มัน มันพุ่งมากเลยเนี่ย ดูดิ พุ่งไปเยอะมากเนี่ย เพิ่มเกือบร้อยเฟรมเลยนะเนี่ย What โห Get on average สองจุดสี่ เท่า โห ก็คือเวลาเปิดเนี่ย มัน มันขึ้นมาแบบ สองจุดสี่ เท่านะ โดยเฉลี่ย เยอะมาก ถือว่าเยอะจริงๆนะฮะ เนี่ยดู อ่าเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ หกพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที นะฮะ สี่ เค โห อันนี้ก็เกือบร้อยเฟรมจริงๆอ่ะ ดูดิ จาก ห้าสิบเก้า เฟรมมาเป็น มาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เฟรมนะครับ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ เอ็กซ์ ที สามสิบเก้า ครับ มา เก้าสิบเก้า พระเจ้า จาก สามสิบเก้า นะ มา เก้าสิบเก้า ถือว่าเด็ดดวงเลย โอ้โห แล้วดู ดูแต่ละอย่าง อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ Full เอช ดี โอ้โห เอาจริงแค่นี้ก็ คือฮาร์ดแวร์เก่าๆ อย่างแบบ อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่แปดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ อย่างเงี้ย มันก็เพิ่มเยอะนะ ลองคิดดูนะ ฮาร์ดแวร์เก่าๆ เช่น อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่ สี่แปดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ เนี่ย โอ้ผมว่ามันเยอะมาก อันนี้มันมีโหมดอะไรบ้างเนี่ย FSR Performance Mode อ๋อ อันนี้เป็น อันนี้เป็น ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น Performance Mode นะครับ มันก็จะไม่ได้ภาพที่ เรียกว่าไง ไม่ได้ภาพที่สวยมากนะฮะ แต่ว่าเน้น frame rate อ่ะโอเคนะ คือมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า โหมดเนี่ย เนี่ย เออ เนี่ย มี ห้า โหมดเห็นไหมมี Native มี Ultra Quality มี Quality มี Balance แล้วก็มี Performance นะฮะ Performance นี่ก็จะได้ frame rate ที่มากที่สุดนะฮะ ส่วนภาพสวยสุดก็น่าจะเป็น Native หรือไม่ก็เป็น Quality Ultra Quality ผมว่าน่าเป็นดูจากภาพแล้วเนี่ย ดูจากภาพนะ อ่า น่าจะเป็น Ultra Quality นะฮะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ แล้วเกมที่ support เนี่ยก็ ตอนนี้เหรอมี Godfall Rift Breaker Terminator King Hunt Evil Genius ยี่สิบสอง Racing Series Anno โอ้โห อ๋อ นี่เขายังมีอีก ก็คือกำลังพัฒนากันอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูซิมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูการ์ดจอที่ support นะฮะ นี่ไงครับ โอ้โหสี่เจ็ดศูนย์เข้ารอบครับ สี่หกศูนย์ สี่แปดศูนย์ ห้าร้อยซีรีส์ โอ้โห mobile อาร์ ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ มาแล้วฮะ เป็นไง ใช้ฟรีๆนะฮะ เดี๋ยวนะ GeForce Series หนึ่งศูนย์ ซีรีส์หนึ่งพันอ่ะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ สุดยอด หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะฮะ สองพันก็สองศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ โคตรเจ๋งครับ เป็นผู้พัฒนาเกมครับ ที่ที่เขาจะทำให้ซอฟต์แวร์เนี้ยมันใช้ได้กับหลาย ๆ เกมนะ เออ เนี่ย Ubisoft Valve Unity อะไรอย่างเงี้ย Capcom Warner Bros เออ ประมาณนี้ อ่า นี่แล้วดูนี่ Contrast Adaptive Sharpening ครับ ก็คือมันจะให้ภาพที่คมขึ้นนะครับ แล้วก็มี Contrast ที่เรียกว่าเข้มขึ้น อ่ะ ก็คือชัดเจนขึ้นอ่ะเดี๋ยวดู อันนี้นี่เป็นตัวอย่างนะ ดูเห็นว่า เฮ้ย มันชัดขึ้นจริง ดู ให้ดู เห็นนะ เห็น เห็น detail ไหมเห็น detail ตรงนะเนี่ยนะ เห็นไหมดูดิ เห็นนะ เออเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอันนี้ดิ อันนี้เลย Dirt ห้า เออว่ะ ambient มันก็ดีขึ้นนะเนี่ย พวก detail รอบข้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูดูดีมากเลย เห็นไหม อันนี้อะไรเนี่ย shading On โอ้ Developer View Only อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้ โอเค แต่อันเนี้ยพอพอรู้ อันนี้เป็นเป็นพวกเงาเป็น reflection นะฮะ โหดูเฮ้ย มันเงาเยอะกว่าจริงดู เห็นนะ เนี่ย เนี่ย คุณเห็นป่ะตรงเนี้ย เงาจริง เงา เงาจริงครับ อันนี้ ดูดิ detail มันดีขึ้นเยอะเลยนะ เห็นไหม เออ อ่าเนี่ยเนี่ยดู Ray Tracing นะครับ อันนี้ โอ้โห ถามจริง มันฟ้ากระเหวขนาดนี้เลยเหรอ What โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อย <laughs> อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างนะ เพราะผมก็อ่านไป ผมก็รู้สึกว่า มันก็ยังไม่ได้มีข้อมูลแบบเยอะขนาดนั้นน่ะ ก็สรุปง่ายๆก็คือ เขาก็ทำงานร่วมกับผู้พัฒนาเกมนะฮะ แล้วก็ให้เกมนั้นน่ะ สามารถเปิด Super Resolution ได้นะ เออ ก็ประมาณนี้เลย ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าการทำงานของมันน่ะ มันเป็น มาใช้ฮาร์ดแวร์ตัวไหนเราก็ไม่รู้ มันก็อาจจะใช้ชิปเดิมมาช่วยประมวลผล อาจจะแบ่งๆมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้มีชิปเหมือนตัว NVIDIA ไงฮะ ที่เป็น อี ดี แอล เอส เอส นะฮะ ยังไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ทราบนะว่าตอนนี้ AMD ก็มีของดีมาเรื่อยๆนะ มาเป็นระลอกนะฮะ มันจะเป็นยังไงเนี่ย เราต้องไปลองดูนะฮะ ว่าถ้ามันออกมาตอนไหนเนี่ย คือผมก็อยากลองใช้นะ เพราะว่าการ์ดจอที่บ้านผมอ่ะ มันก็ไม่ได้แรงมากนะฮะ มันก็คือผมมีที่ผมมี ผมมี อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ แล้วก็มี R จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ ใช่ ผมใช้อยู่ ผมมีอยู่สามใบนี้ ก็เลยอยากจะลองว่ามันดีจริงไหม เดี๋ยวเราก็รอต่อไปนะ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะ กดไลค์ กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กด Subscribe เนี่ยยิ่งดีเลยฮะ ใครมีไอเดียอะไรนะฮะ สามารถพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ เม้นไว้นะฮะ หรือมีอะไรที่อยากรู้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบ พยายามหาข้อมูลมาให้นะ เพราะว่ามันก็เป็นผลดีต่อผมด้วยที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะฮะ ผมอยากตอบมากเลยนะ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะ ผม thuntsr นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ดูคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย